ทุกคนดูสิ วัยรุ่นวัยรุ่นชอบมารวมตัวกันที่เจนหมูกระทะแต่ร้านแน่นมากทุกคน ตรงนี้ตรงป่าโทนจ้ะตรงจะแถวคลองมะขามเรียงไม่ไกลเนาะ โอ้ยดูสิทำไมเขามากันเยอะแยะแสดงว่าต้องมีดีอร่อยใช่ไหม อร่อยใช่ไหมนี่ นะคะ รสมากส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นเนาะ วัยรุ่นนะคะ นี่ค่ะ รสมาก ดูสิมีแต่วัยรุ่นมากินเนาะถูกใจวัยรุ่นวัยทำงานก็มีนะจ๊ะ มาบ่อยไหมลูก
มาบ่อยค่ะ
ทำไมถึงมาที่นี่บอกพี่หน่อยสิ
น้ำจิ้มอร่อยมากค่ะแล้วก็หมูก็ดีมากวุ้นเส้นค่ะวุ้นเส้นคือดีมาก
น้ำจิ้มอร่อย โอเคเลิศเลย เออเลิศมากวันนี้พี่มาครั้งแรกก็เลยอยากจะรู้จ้า
อร่อยมากค่ะ
ชอบไหมลูก มาบ่อยไหมคนนี้
ไม่เป็นพนักงาน
มาเป็นพนักงานอุ้ยตายแล้ว <laughs> เราก็นึกว่า <laughs> เอาตายแล้วถามพนักงานมาบ่อยก็บอกสิว่าบ่อยอ่ะ เห็นไหมน้องก็บอกอร่อยมากมาบ่อยมากนะฮะเจนตรงนี้เขาเรียกว่าป่าโทนเหรอ ถ้าเรียกให้ถูกจุดเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้บอก
ซอยป้าทูน
ฮะ
ซอยป้าทูน
ป่าโทนเขาเรียกว่าป่าโทนใช่ไหม เรียกให้มันชัดๆตรงนี้คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของมะขามเรียงปะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ของแต่นะหาไม่ยากปักหมุดมาเนาะ อ๋อดูสิทุกคน นี่ดูสิน้ำจิ้มอร่อยมาก
เออลืมเลย
อืม
เราไม่ชวนแฟนเข้ามาด้วยพี่ฮาน
เดี๋ยวเราไปเดินดูโต๊ะอื่นก่อนนะคะ นี่จ้า เดี๋ยวเราต้องไปทานเองบ้างเดี๋ยวโต๊ะนู้นของเราบรรยากาศดีมากเลยทุกคนฝนอย่าตกนะ อืมกลัวฝนตกมากเลยลูก เคยฝนตกไหมหนูมาแล้วเคยฝนตกไหม
มาแล้วเคยค่ะ
แล้วทำไงอ่ะวิ่งกัน
ใช่วิ่งกัน
โอ้ภาวนาอย่าเพิ่งมาตกนะถ่ายก่อนทุกคน อืม อยู่มอะไรกันลูก
อยู่มสาม
มสาม
อยู่โรงเรียนลุมพีค่ะ เดี๋ยวแจกรับให้
จริง
เค แอล ยู เอ บีเอ็ม
เหรอเหรอคะไม่แล้วหนูจะไปสอบมสี่เตรียมอุดมกันบ้างเปล่าเนี่ย
ไอ หนูจะไปสอบอยวค่ะ
อยวนี่จ้าทุกคน เดี๋ยวต้องไปนั่งทานโต๊ะของเราอยู่หลังสุดตรงนู้นเลยค่ะนี่ดูบรรยากาศรอบข้าง เดี๋ยวมีงานอยุธยายิ่งยศฟ้าใช่ไหม อ่าพี่นึกว่ามีไปแล้ว เลิฟไซมอนสอง นี่เราเจอโต๊ะนี้ด้วยแหละเราแอบถามเขาดีกว่าอร่อยไหมลูก สวยจังเลยอร่อยไหมคะมากินบ่อยไหมคะ บ่อยไหม มาครั้งแรกทำไมถึงมาครั้งแรกอะลูกเพราะเราจึงมาครั้งแรกบอกพี่มาดีๆ ฮะ มากินไม่วันนี้อะไรดลใจให้หนูมา อะไรดลใจให้หนูมาคะดูน่าทานมากเลยเนาะหอมกลุ่นเชียว ทุกคนพี่ก็มาครั้งแรกเหมือนกันเลยถามหนูไง นะลูกนะดูบรรยากาศคึกคักมากวัยรุ่นเยอะวัยทำงานก็มีปนมาด้วยค่ะทุกคน นะคะกินให้อร่อยนะคะทุกคน นะคะนี่อันนี้ของเรากินแบบง่ายๆทุกคน แบบง่ายๆนะฮะบรรยากาศดีมากอ่ะกินก่อนเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวจะไม่ได้ลิ้มรสนะฮะ นี่จ้ะ นี่จ้ะทุกคนหน้าตา หน้าตาน่าทานน้ำจงน้ำจิ้มนะฮะ เดี๋ยวเราลงคลิปนี้ก่อนเนาะ อี พี หนึ่งก่อนนะฮะทุกคน น่าทานมากเลย นะฮะ ปักหมุดมาได้นะทุกคนจ๋า เจนหมูกระทะอยุธยานะแถวคลองมะขามเรียงป่าโทนในเมืองจะในเมืองนะ อาจจะดูแบบชื่อแบบ เหมือนเหมือนอยู่ต่างอำเภอป่าโทนนะเป็นถนนป่าโทน จ้ะทุกคนน่าทานมากขอทานก่อนละกันเนาะเดี๋ยวทานเผื่อทุกคน นี่